ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเก็บเห็ดเนาะค่ะ มื้อนี้ สิได้บ่ ลูกน้องมาหลายหลาย เป็นตาหมานบ่ <laughs> เอา เก็บเดิ่นนั่นล่ะ อันจังบ่หก เอาเห็ดน้ำหมากนี่ นี่ แดงๆ
เก็บได้หลายแล้ว
เก็บเอา
เห็ดอิหยัง เห็ดไตเบี้ย
เห็ดไตเบี้ย
เอามือเลย
แม่นแล้ว บ่เอาออกจากกกไม้มันกะมุ่น มา หาเห็ดดินนำเดิ่น เห็ดเฒ่าก็บ่เอาแล้ว ให้มันเกิดใหม่
เหยียบเห็ดแน่ล่ะ
มันเฒ่า นี่ เอาบ่ได้นั่น นั่น
ไอ้ว่าที่เอา
เหยียบเห็ดอันนี้เนี่ยล่ะ
เห็ดนี่ เห็ดในกระคุ
เฮ้ย ย่างออกเดิ่น เบิ่งเห็ดน้ำหมากอยู่เดิ่นนั่นอ้วน นี่ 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 เห็ดน้ำหมาก เห็ดดินอยู่เดิ่น
ได้อยู่นี่
ได้ ได้ เก็บมาหนู อันนั้นมันเฒ่าต้นยาว นี่มาเอาสามดอก นี่มาหมุนมาเอาสามดอก นี่หนูมันพ้อเห็ดดิน มาเก็บเห็ดนำเดิ่น เอาโลด ได้อยู่ มันบ่แม่นซุ่มเห็ดเบี้ย เก็บเห็ดดินนำเดิ่น ไปในหั้นมันหกยุงจ๋อ
โอ้ย มันเฒ่าแล้ว
ได้อยู่เห็ดดิน
นี่เห็นดอกน้อยค่ะ
เก็บเอา เออ กำลังย่างไป เก็บ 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 กะคุไปใส่บัด
ได้สี่ดอก
คุนำพ่อค้ำ เก็บนำเดิ่นได้อยู่เห็ดดิน แจ่มเห็นบ่ล่ะ บ่มี พุ่นหาไปพุ่น มันมีอยู่ทาง ไปเถิน เอาไปใส่คุเถิน มันโดน
มันสิลงนี่วะ
<laughs> มันสิเบิดบาดเห็ดละโงกมันสิขึ้นใหม่ ไปพี้ ไปทางพี้แชมป์ เบิ่งเห็ดดินทางพี้ แชมป์ได้เห็ดหน้าแหล่บ่ หาหมู่มันแม่แชมป์ เคลียร์หาหมู่มัน เคลียร์นำตั๊ว ได้เห็ดน่ะแหละ กะคุมาเอาเห็ด ไปแกงให้ยายแหลม ไปส่องเบิ่งอัน ไปส่องเบิ่งเห็ดเผิ้งอยู่นาอยู่จักหน่อย ไปให้ยายแหลมแกง
เห็ดอิหยังนี่
อ้วนได้หลายบ่ล่ะอ้วน เห็ดเผิ้ง อย่าเฮ็ดมันเหี่ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาอยู่นา สิกลับแล้วค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม อีหนูสิครับ เอาบ่บัด